เกมนี้เกมอะไรวะ สวัสดีค่ะ คุณลุงคาลิฟ
Catherine, it's Alisa.
คุณป้าแคทเธอรีน อลิซาค่ะ <gasps>
What happened here?
เกิดอะไรที่นี่เนี่ยโอ้ อย่าเกรงกลัวไป อลิซา
ซ่อมทีวีอยู่ดูทีวีไม่ได้
กำลังดู Squid Game Netflix ดับ
ตอนนี้ไกลสุดผมเห็นไออะ
อุตส่าห์เดินมาช้าๆให้กูปัก <laughs> นี่กูวนรอบบ้านแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรีแล้วเล่นเล่นพร้อม Walkthrough แล้วกัน
โอเค skip
Lisa just called. She'll be arriving tonight.
I can't skip oh god โอเค speedrun เรารู้แล้วทำอะไรบ้าง กดสวิตช์เปิดห้องน้ำ แล้วในห้องน้ำนี้กูจะเจอขา in the toilet bowl แล้วไม่มีอะไรแล้ว ออกไป
What's that?
Afraid, Alyssa.
โอเค ต้องมาแอคท่าใส่หน่อยหนึ่ง แล้ว
แล้วเมื่อกี้คุณไม่ได้แปลงเป็นเบสเลยป่ะ
แปลงเป็นเบสเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้ผม interact กับเปียโนแล้วตกใจกลัววิ่งหนีออกไปก่อน แล้วก็เข้ามาใหม่ interact กับไอ้นี่ แล้วมันถึงจะแปลงเป็นเบส
Head back downstairs and go back to the second dining area which had the arm on the table
อือฮะ
by the floor
อ๋อ มี amulet ตก
จะมี amulet อยู่เดี๋ยวเสร็จแล้วก็กลับขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปเปิดสวิตช์ไฟห้องน้ำแล้วก็เข้าไปเอาปืน
อ๋อหยิบ amulet
It's Alyssa's amulet.
แล้วก็ไปชั้น2ห้องน้ำเอาปืนอือฮึ Got it.
Go back out to the hall กลับออกไปข้างนอก hall แล้วก็ไปดู Samurai Statue
อ้าวแล้วตอนนี้เพิ่งมาดูอ่ะ
อืม
ดูก่อนหน้านี้ไม่ได้ด้วย Look at it. Look at this beautiful
Yeah. How creepy.
น่ากลัวจังเลย เอาแม่ง trigger เปลี่ยนจริงด้วย
ทีนี้มันก็จะไปอยู่ในห้อง random แล้วไอ้ตัวเนี้ยแต่มันจะไม่เปิดประตูตามคุณออกไปห้องอื่น
อ๋อ แล้วไปไหนต่อวะ
Done this enter the last door in the samurai area you haven't been to.
สงสัยแม่
You will be in living room.
งคือ soft lock ตอนนี้แหละมัน trigger ซามูไรไม่ได้เฮ้ย เช็คได้ด้วยว่ะ
Ooh.
เฮ้
Spooky.
<laughs>
Spooky
เนี่ยแหละตอนนี้แหละน่าจะเป็น soft lock อะเพราะว่าเราดูยังไงไม่ก็ไม่ trigger ซามูไร
แล้วเดี๋ยวเราก็กลับเข้าไปในห้องนั้นแล้วก็ไปเปิดสวิตช์ไฟแล้วคุยกับฟิลิปส์
อ๋อในฐานะอาริซ่าธรรมดาเพราะว่าเราคราวที่แล้วเราไปคุยในฐานะเบส
ครั้งที่แล้วคุณไปคุยกับฟิลิปเบสไปคุยขึ้นไปแล้วเข้า hallway แล้วออกมาออกมาไม่โดนฟันเลย
อ๋อ ลองดูก็ได้ ทันเนอะ <laughs> ทันด้วย
ซามูไรไม่มีมารยาทเนี่ย
เออไปสักที
แล้วก็เข้าไปคุยกับฟิลิปส์
Phillips
ฟิลิปสกูไดรเวอร์
เป็น screwdriver อีก คราวที่แล้วแม่งเห็นหายไปเลยมายืนจึ๊กจักจึ๊กจักอย่างนี้แป๊บเดียวแล้วได้ยินเสียงอ้าแล้วหายไปเลย Phillips
Uncle Philip!
คุณลุง
Alyssa, you're okay.
อลิซาเธอไม่เป็นไร
Uncle Philip, what happened?
Uncle ฟิลิปเกิดอะไรขึ้นคะ
No time to explain.
ไม่มีเวลาแล้ว
You've got to hide.
เธอจะต้องไปซ่อนนะ ไม่ช่วยอะไรอยู่ดีวะ
Oh, I can't touch it. But why?
I can't touch it ทำไมจับไม่ได้ล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่าถามว่า
แล้วก็ออกประตูไปอีกฝั่งหนึ่งจะไปอยู่ที่เป็นพอช
Balcony Porch แล้วไงต่อ
อ่า Follow the porch around to the other door and enter it.
อะมัน ล็อกไม่ใช่เหรอ
There will be a small cutscene.
ปกติมันล็อกไม่ใช่เหรอสงสัยเมื่อเกมที่แล้วต้องเข้ามาตรงนี้แน่เลย ปกติมันจะล็อกอะ นี่ไงพลาดตรงนี้ไง โอ้
Stephanie?
สเตฟานี ใครคือสเตฟานีวะอ๋อแต่มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ โดนหั่นไปแล้วนี่
I wonder where Michael went.
ไมเคิลไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ Ghost Statue Check the white closet on the back to get bedroom key.
White Closet โอ้ bedroom key เหรอ I got a bedroom key อ๋อ key
Statue ไปด้วย
statue ด้วยใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ต้องนะใน walkthrough เขาบอกไม่ต้องอะ
ยังไม่ต้องใช่ไหมโอเค ได้
From here go back to small dining room on the first floor.
Small dining โอ้โห อ้อมชิบเป่ง Oh my god อ้าว
Use the key on the door nearest to the bar.
เฮ้ยโดนซิกแซมไล่ อย่ากลับไปที่เดิม กูจะไปที่อื่น อ้าว ไอ้เหี้ยแม่งโดนล็อก แม่งโดนล็อก โอ้โห โดนล็อกว่ะ โอ้โหเหี้ยแม่งโดนล็อกอย่างนี้เลยเหรอวะ แม่งเอ้ยแม่งโดนท่าอะไรวะเนี่ย ก็ต้องมาเข้าออกประตูอีกเนี่ยฮะ เออ dining room ชั้นแรก ในที่สุดก็ได้ออก อันนี้เราไม่ได้ trigger โลลิเพราะเราใช้ walk through
เจอซามูไรแทนนะ
สองไหลแม่ง stun lock กูเฉย ผมได้ลงคอ เดี๋ยวกู ต้องไป first aid medicine กับ cabinet ในตำนานเอ้ยแม่งไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยระบบ respawn มันก็ไม่ได้แย่ ตายแล้วมันก็ไม่ได้แย่
Stephanie,
หยุดนะสเตฟานีหยุดได้โปรด เสียงแคทเธอรีนมาจากไหน
เราไปไขประตูที่อยู่ใกล้บาร์เออ
อ๋อใกล้บาร์สุดใช่ไหม yes ตืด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 
Oh.
โอ้
Ugh.
Get wrecked
Aunt Catherine, run!
คุณป้าวิ่ง
Hurry, run!
นิเกโร
No, don't come out.
อย่าออกมานะ โอ้ get fucked
เย้ speedrun
เย้ จบแล้วหนึ่งเกม จบอย่างไว
ไม่รู้ใน walkthrough มันบอกให้ทำ ending นี้ก่อน
มันง่ายสุดไง
เป็นไงบ้างครับกับ Clock Tower Ghost Head
ปวดหัวครับ แค่ ending สั้นๆ แค่นี้กูเล่นมา2 ชั่วโมงครึ่งแล้วครับ
จบจาก ending นี้ให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
เอาไปเลยครับ4 เต็ม 10ไม่ถ้าสมมติว่ากูพูดถึงแบบในเทียบในเกม Play 1 tier เดียวกันน่ะแล้วแบบเกมมันมีอยู่แค่นี้ใช่ไหมกูให้4 เต็ม 10ดิหนึ่งคือไม่รู้คุ้มราคาเลยสองคือไม่งงชิบหาย อะไรของมึงวะอยู่ดีแม่งกูมาโดนแทงจบแค่นี้อะไรแบบเนี้ยก็ based on this ending อย่างเดียวไงถ้าสมมติว่าเราแบบเรายังไม่รู้ว่าแบบมันมี ending อื่นด้วย เพราะว่าเราไปอ่านในนั้นมาไง walk through มา ก็ให้แค่4 เต็ม 10ดีวะ
เออคนไม่รู้ว่ามีหลาย ending นะซื้อเกมนี้มาตอนสมัยเพย์หนึ่งนี่งง
เออ เล่นมาถึงตอนนี้เอาแม่งโดนแทง โดนจ้วงท้องตายเอาจบแค่นี้ไอ้เหี้ยนี่มัน tech demo วะ
แล้วจริงๆเล่นครั้งแรกก็ไม่รู้นะทำยังไงให้ได้ ending นี้รอบแรกที่คุณเล่นคุณยังหา ending ไม่เจอ
เออ แม่งหาอะไรไม่เจอเลย แม่ง soft lock ไปแล้ว หรือว่ายังไงสักอย่างอะ
มันยังขาดไม่ได้ไปเช็คไอ้ห้องข้างบนเลย
อ๋อ ไม่ทีแรกที่แบบไปจาก balcony ใช่ป่ะไปเออ
มันล็อกใช่ไหม
แล้วมันล็อก แล้วทำไมมันเปิดวะ งง แม่งไร้สาเหตุเลยแค่นี้ตอนแรกก็คิดว่าแบบต้องหากุญแจไปอะไรแบบเนี้ย ก็เลยไม่ได้ไปเปิด Ending rank is M M โอ้โห ไม่ ending ยังเยอะมากเลย
เออมันคือมัน ending มันค่อนข้างเยอะเมื่อก่อนมันเลยมันเป็นเกมที่แบบเล่นได้เยอะมากเลยถ้าเกิดคุณไม่มีไกด์อ่ะ
เล่นเยอะจริงๆแหละมัวแต่วนไปวนมา แค่รอบแรกกูก็ปวดหัวแล้ว อ่ะ new game ใหม่ ending อะไรกันเนี่ย ตอนนี้ ending ต่อไป ทำไมกูถึง skip cutscene ไม่ได้
จริงๆเกมมันก็สนุกนะแต่แบบถ้าให้หาเองหมดทุกอย่างมัน tedious ไป
มัน ใช่ เหนื่อยไป
ต้องหาหมดทุกอย่างในห้องหาทุกประตูเนี่ยแล้วต้องหาสองรอบด้วยว่าเป็นอลิซ่ารอบหนึ่งเป็นเบสรอบหนึ่ง
เราต้อง trigger เป็น base ก่อนหรือเปล่าวะ หรือไม่จำเป็น
Stop. Stephanie, stop, please.
ไม่เข้าไปเลย
เข้าไปเลย ไม่ใช่
ประเด็นคือตอนเข้าไปแล้วออกมาต้องรีบล็อกประตูด้วย
ต้องรีบล็อกด้วยเหรอ
อืมแล้วสเตฟานีจะออกมาไม่ได้
อ้าว
Oh. Ugh.
เออ
But Catherine, run!
Get wrecked
เพิ่งเจอกันโดยเพิ่งเจอกันครั้งแรกเพิ่งโดนละ
Hurry, run! Oh, don't come out.
ฆ่ามัน
แต่มันเห็นฉากนั้นครั้งแรกก็
Hurry up, old lady. Get the hell out of here.
พอแล้ว
ยายแกออกไป Get fucked
The little twerp. I'll
ไอเด็กบ้า
kill her next time.
ฉันจะ ฆ่าแกทีหลัง
โคตรโหดนะ
กู set up รอตั้งแต่อยู่ใน cutscene เนี่ย
That little monster.
ไอสัตว์ประหลาดสกปรกนั่นขำเหี้ยเลย ล็อกแมม
That wasn't easy.
ง่ายนิดเดียวเลยเนี่ย
แล้วก็ไปเอา amulet
แต่บอกเลยว่าเล่นเป็นเบสแม่งสนุกกว่ากันเยอะเลย
แต่เล่นเป็นเบสแล้วมันคุยกับคนไม่ได้
เออ ก็ต้องมีอลิซ่าอยู่ดี แต่อลิซ่ามันน่ารำคาญอ่ะ มันทำเหี้ยอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
ไอ้ amulet อยู่ในเวส
เอ้ ยหลง ปกติไปเก็บตรงนี้
เวสวาส
วาส
มันวาสหรือมันเวส
มันเรียกได้สองอย่างเว้ย
บริติชบริติชบริติชวาสเหรอ
เออ ไม่ใช่รู้สึกจะวาส
อเมริกันอังกฤษเวส
แต่เคยได้ยินแบบคนหลายคนแบบเรียกวาสวาสวาส
ก็เหมือนวอเออ
วอเออ
วอเออ
ตัวทีแม่งหายไปเลย แล้วไงต่อ
Go back to the right grab from the ledge
What the fuck พูดว่าอะไรนะ
head to the dark door on the bottom right side ห้องที่มันเข้าไม่ได้เป็น
เนี่ยนะ
storage room
เอ้าเปิดได้เฉย
เพราะว่า auntie ไปซ่อนอยู่ในนั้น
อ๋อ ออนตี้อยู่นี่สวัสดีออนตี้ อ๋อ แล้วเราก็หายเป็นเบสแล้วก็เลยคุยได้ โอเค
Talk to Kathleen
What has happened to Stephanie?
Once you have done position the cursor
And Ashley?
เกิดอะไรขึ้นกับสเตฟา นีกับแอช
on the door.
What happened here?
ลีย์ เกิดอะไรขึ้นที่ นี่
Tell me, Aunt Catherine.
บอกฉันหน่อยคุณป้าแคทเธอรีน
Curse. The curse is what's causing this to happen.
คำ สาป คำ สาปเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นทั้งหมด
Curse?
คำสาป นานี้ มโนเฮียอะไรตบคว่ำเลย
บอกว่าไปเนี่ยคลิกบนไอ้นั่นน่ะ
ไอเนี่ยนะ
Pink Drawer
อ๋อฮะ
มันจะเป็นฮีเตอร์เออ
เอ้า
Kerosene heater still works.
ฮีเตอร์เนี่ยยังทำงานอยู่ Kerosene เป็น
เช็คอีกรอบ
Kerosene เป็นน้ำมันชนิดหนึ่งเอาเช็คอีกรอบใช่ไหม
อืม จะได้อ้อยมา
จะได้ oil I got oil อยู่ดีก็ไปปล้นน้ำมันมาแทน
Go back to the bedroom
bedroom ที่เราล็อกก่อนนะ
ใช่ and unlock it <chuckles>
Fucking hell พูดเป็นเล่นกูอุตส่าห์ล็อกขังมึงไว้ เถไหม โลลี่ออกมาได้ยัง จะเป็นเด็กดียัง หนีไปแล้ว
มันบอกว่าให้ไปเช็ค headlight
นี่ headlight ป่ะวะ อะไรคืออะไรวะ
มันจะมีจดหมายอยู่
อ๋อ
Letter?
จดหมาย letter ต้องนั่ง
From
จาก
Mr.
คุณอา รันเฮล
Alan Hale. It's from my father.
จากพ่อของฉัน
It's postmarked
และมันถูก mark ไว้
16 years ago.
16 ปีที่แล้วเนี่ย
Statue I sent belongs to the Maxwell family.
รูปปั้นที่ฉันเนี่ยส่งไปเนี่ยเป็น ของตระกูล
Ultimately, it was only a statue.
แม็กซ์เวล มันก็เป็นแค่
Probably had
ไอ้เจ้าตัวรูป ปั้นนั้นอย่างเดียว
nothing to do with the Maxwell's magic powers.
อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเวทมนต์ของแม็กซ์เวลหรือพลังของพวกเขาหรอกนะ
There is probably nothing to the curse.
ก็อาจจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคำสาปหรอก
For now,
สำหรับตอนนี้เดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้ไอ้เจ้าตัวรูป ปั้นนี้ไปแล้วกัน
I'm giving you the statue.
Statue?
รูปปั้น
<gasps> Not the statue in Stephanie's.
รูปปั้นในห้องของสเตฟานีอย่างนั้นเหรอ Oh my god ปริศนามันเริ่มพรุบๆขึ้นมาเรื่อยๆว่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นยังไงต่อแล้วเนี่ย
แล้วก็นั่นแหละ <chuckles>
กลับไปที่ห้อง
ไปที่ statue
statue ห้อง อ้าว statue หาย
อืม
It's gone.
หายไปแล้ว
The statue. Where did it go?
รูปปั้น หายไปไหนแล้วล่ะ อ๋อ
Where did it go? Where did it come from?
Where did it go?
Where did she go?
อะไรสักอย่าง Goodbye Joe
Where did it come from? Cotton Eye Joe ตะนั้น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 
ก็อะไร
แล้วก็เช็ควิทยุ
โอ้ เออต้องมาเจอโลลี่อีกแล้ววะ
Oh, it must be broken.
I'm going to kill
I อะไรนะ I known to you
I will kill you. I will kill you.
I'll kill you.
แล้วก็ปล่อยให้มันเข้า panic mode
ไปไหนต่อ
แล้วก็ เดี๋ยวหารอให้ ไปสู้ที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะแล้วก็ยิงโลลินัดหนึ่ง
อ๋อยิงใช่ไหมโอเค Shot that ass โอเคแล้วไงต่อ
กลับไปที่ downstairs entryway แล้วจะมีฟิลิปอยู่
อ้าวฟิลิปไปทำอะไรอย่างนั้น แล้วเราเป็นเบสอยู่นะ
คุยกับฟิลิปเนี่ยเป็นเบส
อ้าวสวัสดี <laughs> ยืนอะไรอยู่นั่นวะ
Hey, old man, you're spacing out.
ตาแก เหม่ออะไรอยู่
Alyssa?
อลิซา
I'm not Alyssa.
ฉันไม่ใช่อลิ ซา
I got a name.
ฉันมีชื่อโว้ย
I am
ชื่อเบส
Bates. Your voice.
เสียงเธอเนี่ยไม่เหมือน
Your voice is different.
กัน
You really do have multiple personalities.
แสดงว่าเธอเนี่ยมี นิสัยเนี่ย
So what if I do?
อยู่ในร่าง เดียวกันสอง
You're gonna tell you about it.
อันสินะ และทำไมล่ะ
Curse! The Maxwell curse!
คำสาป คำสาปแม็กซ์เวลล์โอ้ ฉันนี่ต้องเดินอย่างช้าๆไปที่ห้องนั่งห้องกินข้าวเลย โอ้ แล้วต้องเดินไปโดนบิ๊กอูฟด้วยสำคัญมาก
ก็ตามไป Make your way to the small dining room.
small
On the floor you will find the arm on the floor
อ้าวแขน ไป
and a corridor key.
That little creature must have done this.
ไอ้เจ้านั่นเนี่ยคงต้องทำเรื่องนี้แน่ๆ
Something in his hand.
หรือว่าจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยอยู่ในมือของเขาโอ้โอ้โอ้
จะเป็น corridor key
Corridor key อันเนี้ยนะห้องนี้ใช่ไหม
อืม
เปิดไฟก่อนจ้ะ มีอะไรเนี่ยแล้วไงต่อ
โอ้มันจะมี statue อยู่
ไหน statue อ๋อนี่ไงใช่ป่าวะ
That statue gives me an eerie feeling.
ไอ้เจ้าตัว statue นี่ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลยมันคือรูปปั้นนั่นเอง
แล้วก็เข้าแบบเข้าประตูไปต่อ
เข้าประตูต่อ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
มันก็จะมี cutscene
เปิดไฟก่อน ไอ้มันปิดไฟห้องเดิมนี่หว่าปะโถย แต่ว่าต้องเปิดไฟก่อนเข้าประตูเหมือนห้องน้ำ
Serves you right, doesn't it,
<laughs> สมควรแล้วแหละไอ้ตาแก่
Alisa,
อลิ ซา
and you too are
และเธอด้วย
the Maxwell curse.
ถูกต้อง สาป
Anyone touches that statue,
คำสาปแม็กซ์เด ล ใครก็ตามที่ จับไอ้เจ้าตัว statue นั่น
Alan Hale and I, we...
อลันเฮลและฉันพวกเรา
You're not making any sense.
พูดอะไรบ้าบอไม่รู้เรื่อง
Oh, there's no way to...
มันไม่มีทางที่จะ อู้
There you are, you little runt.
อยู่นั่นนั่นเอง สินะไอเด็กบ้า อ้าว ซะงั้น
ปีดลั่น
ต้องมานั่งฟังมันขำ ผมชอบตรงที่ว่าไอ้เหี้ย ending sequence แม่ง skip ไม่ได้เนี่ย เฮ้ย skip ได้ว่ะ โอ้สุดยอดไปเลย ดูรอบเดียวพอ K K K เอ้ย L ยังไม่ได้ L ว่ะ ทำไมมัน M K วะ แม่งโดนแทงหมดเลยวะ มันเป็น ending โดนแทง ไม่อยากเชื่อจริงๆว่าเบสเนี่ยจะโดนแทงแต่ว่าพักกันก่อนดีกว่านะ 3 ชั่วโมงแล้ววันนี้